ทำไมต้องเป็นเธอ ทำไมเป็นแบบนี้ คนอื่นที่ดีๆทำไมฉันไม่ไป
โอ้ย อะไรกันนักหนาวเนี่ย
เฮ้ย
เอ้า มองอะไรอ่ะฉี่ไปดิ
คุณเป็นผู้หญิง เฮ้ย เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ขอบใจนะน้องที่เตือน
เฮ้ย
ทำหน้าอย่างกับหนีผีมาอะไรของคุณเนี่ย
หมออนันต์นะสิ น่ากลัวผีอีก ตามจีบอยู่ได้ไม่เลิกไม่ลาไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยโคตรเครียด
ใจเย็นครับพี่พยัคฆ์ เรื่องพี่อะ คงไม่เครียดเท่ากับเรื่องที่คุณพินเจอมาในวันนี้หรอกครับ
เครียดว่ะ เฮ้ยนัทมาซื้อเบียร์มากินดีกว่า
ได้ครับ
เดี๋ยว ซื้อเบียร์ ซื้อเบียร์เหรอซื้อเบียร์นี่แหละซื้อเบียร์
โอ๊ย โอ๊ย ทำไมต้องหยิกกันขนาดนี้อ่ะเสีย character ผมหมด มันเครียดจริงอ่ะ
ตกลงว่าคุณจะแก้ไขปัญหาที่มันตามมายังไงฮะ
ถ้าองค์กรมีปัญหาเรื่องยามันก็เป็นธรรมดาที่เจ้าหน้าที่ต้องเพ่งเล็งเราอยู่แล้ว และ partner ก็จะเลิกคบค้าเราหมดเพราะว่าไม่อยากจะถูกหางเลขไปด้วย
ก่อนที่องค์กรพยัคฆ์กิปีจะเสียหายนะครับ ผมว่าพี่พยัคฆ์ต้องรีบหาทางแก้ไขแล้วล่ะ
ใช่ แล้วฉันก็ไม่มีปัญญาที่มาแก้ไขปัญหาของคุณด้วยนะ มันมีทางเดียวคือคุณน่ะต้องมาแก้ไขและกลับเข้าไปบริหารด้วยตัวคุณเอง
คุณก็อย่าลืมนะคุณอยู่ในร่างผมจะให้ผมทำอะไรแก้ไขยังไงผมไม่ถนัด
ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องเข้ามาใช้ชีวิตของกันและกันให้มันจริงจังแล้วล่ะ
คืออะไร
คือ เราก็ต้องบอกความจริงกับทุกคนว่าเก่งคือลูกของเราสองคน แล้วเราก็คบหากันในฐานะของพ่อและแม่ของลูก แล้วฉันก็จะพยายามดึงคุณนะกลับเข้ามาในองค์กรในฐานะของ ผู้ช่วยฉัน ส่วนฉันเองก็ต้องกลับไปเข้าบ้าน ดูแลลูกในฐานะของพ่อ
ผมว่าไอเดียมันก็ดีหรอกแต่ในทางปฏิบัตินะมันเป็นไปไม่ได้ คุณก็รู้อยู่ว่าเลนะกับเก่งเนี่ย ไม่ยอมอยู่แล้ว โดยเฉพาะยิ่งเก่งเลยแค่เห็นหน้าผมเนี่ย ก็เดินหนีแล้ว
คือทุกปัญหามันมีทางแก้ไขหมดแหละ ถึงแม้ว่าเก่งเนี่ยเขาจะไม่เอาพ่อเขาเลย แต่ว่า เดี๋ยวฉันจะลองพยายามเปลี่ยนใจเก่งดู ฉันว่าลูกเก่งน่าจะมีเหตุผลนะ
พิน คุณเป็นไรเปล่า
ทำไมอ่ะ ทำไมฉันต้องเจอเรื่องแบบนี้อ่ะ แล้วทำไมฉันต้องโดนบังคับให้โกหกลูกแบบนี้ แล้วคุณรู้ไหมว่าฉันไม่ได้กอดลูกเก่งมากี่วันแล้วเนี่ย
พิน ผมสัญญานะ เราสองคนจะผ่านปัญหานี้ไปด้วยกัน
คุณพิน คุณพินมาอยู่ที่นี่เอง
หมอมีอะไรอีกเนี่ย
คือ หมอกำลังจะกลับแล้ว ขอจีบคุณอีกทีได้ไหม
เชิญ
อยากจะบอกรักคุณสักหมื่นครั้ง อยากจะบอกว่า คิดถึงจังสักล้านหน อยากจะ
นี่หมอพอ
แต่มันยังไม่จบเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องจบหมอไปได้ละ เพราะถ้าหมอไม่ไปเนี่ยนะหมอจะจบชีวิตที่นี่
อ๋อ ยังมีเยื่อใยกันเนาะ หมอไปก่อนนะ
เชิญ อะไร อะไร
คุณนี่ใจร้ายมาก
ใจร้ายเหรอผมอะจะใจร้ายมากกว่านี้อีกถ้ามันยังมายุ่งอย่างนี้อีกอะ
ทำอะไรก็แล้วแต่ช่วยดูแลภาพลักษณ์ของฉันด้วยฉันไม่เคยใจร้ายกับหมอ
โอ้โห นี่ชอบเขามากเหรอรักเลยป่ะฮะ
ก็ดีกว่ารักคุณแล้วกันอะ
ทำไม
รักหมอรักหมอมันก็ดีกว่าอยู่แล้วทำไม
แล้วผมเป็นยังไง
เดี๋ยวครับ คือตอนนี้เราสามคนต้องมานั่งคิดกันก่อนครับ ว่าจะทำยังไงให้คุณสองคนเนี่ยเข้าไปอยู่ในชีวิตลูกให้ได้
โอ้ย
ทำอะไรอยู่กับเรา
เก่งพยายามจะติดต่ออาหมออยู่อะ แต่อาหมอไม่รับสายเลยส่งไลน์ไปก็ไม่อ่านเก่งอยากคุยกับอาหมอเรื่องแผนที่จะให้อาหมอจีบแม่ให้สำเร็จ แล้ววันนี้เป็นไงบ้างหมวด จับพวกแก๊งค้ายาเสพติดได้ปะ
พอดีผิดแผนนิดหน่อย ก็เลยยังไม่ได้มีหลักฐานเอาผิดพยัคฆ์เลย
แบบนี้เราก็ยังไม่รู้ความจริงอะดิ ว่าตาพยัคฆ์เนี่ยอยู่เบื้องหลังการค้ายาเสพติดนี้หรือเปล่า
ก็คงยัง แต่เก่งไม่ต้องเป็นห่วงนะ พี่ไม่ปล่อยเรื่องนี้ไว้แน่ ถ้ามีหลักฐานเพิ่มเติมพี่พร้อมลุยต่อทันที
โอเค
นพิน
แม่ เป็นไรเปล่าจ๊ะทำไมหน้าเครียดเชียว
ไม่มีอะไรอยากจะคุยกับเก่งหน่อยอะลูก
ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
เรื่องอะไรเหรอจ๊ะแม่
โอ๊ยเก่ง เดี๋ยวสิลูก
ปล่อยค่ะแม่
เก่ง ฟังพ่อกับแม่ก่อนได้ไหมลูก
เก่งไม่ฟังค่ะ แล้วเก่งก็ไม่อยากรับรู้อะไรทั้งนั้น
เก่ง เก่งช่วยฟังความในใจของพ่อหน่อยได้ไหมลูก คือ พ่อขอร้องล่ะ
แอบดูอะไร
ขอดูด้วยสิ
เรื่องชาวบ้าน
คืองานของเรา
มีมารยาทในการแอบดูกันหน่อยสิ
จ้าเพราะมารยาทงาม
อะไรนะคะ คุณอยากจะมาทำหน้าที่พ่อเหรอคะ
ใช่ คือ พ่อกับแม่ตกลงกันแล้วว่าเราจะมาเป็นเพื่อนกัน แล้ว พ่อเองพ่อก็อยากจะขอกลับมาทำหน้าที่พ่อที่พ่อไม่เคยมีโอกาสทำอะ
ขอโทษนะคะ คุณจะกลับมาทำหน้าที่พ่อ แต่คุณเองไม่เคยเป็นพ่อเลย แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าคนเป็นพ่อเนี่ยเขาทำกันยังไง
คือ
เก่งโอเคนะคะ ที่แม่ให้อภัยคุณ มันเป็นสิทธิ์ของแม่ แต่สำหรับเก่ง เก่งไม่โอเค
เดี๋ยวนะเก่งคือ เก่งอย่าโกรธพ่อได้ไหม
เก่งไม่ได้โกรธค่ะ แต่เก่งจำ แล้วแผลในใจเก่ง มันจะไม่มีวันหาย
เจ็บจี๊ด
แซ่บ
จ้องลูกเช่นนี้นี่คือคิดอะไรป่ะฮะ
ผมชอบคุณมากลึกสุดหัวใจเลยล่ะครับ
รีบกลับไปได้ละ
หมวด
พี่เสียอาการมากเลยทั้งหึงทั้งห่วงเก่งไม่ไหวหน้าระเวงบ้างเลยอะ
อ๋อ หึงใช่ไหม
เปล่า
ใจเย็นครับคุณนะ
เฮ้ย
ปล่อยฉันนะ
มาลองเป็นฉันดูไหม เพื่อว่าเธอจะรู้ อยากให้เธอรู้ว่าฉันนั้นรักเธอมากแค่ไหนลองเป็นฉันดูไหม ก็แค่อยากรู้ว่าใจจะตรงกันบ้างไหม ช่วยมาบอกได้ไหมให้ฉันหายงง Me you love me Tell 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 me you love me.
ไม่เข้าใจทำไมไม่รู้ตัวเลยสักทีเธอหรือว่าเธอไม่คิดจะสนใจ
ทำเท่าไรก็เป็นได้แค่เพื่อนที่ห่วงใยมองมาจากดาวอังคารยังรู้เลย
ก็มันทั้งอึดทั้งอัดจะเอายังไงเธอก็ไม่บอก
ทำไมต้องเป็นเธอ ทำไมเป็นแบบนี้คนอื่นที่ดีๆทำไมฉันไม่